วัสดีครับ ไม่รู้ว่ารออยู่หรือเปล่านะกับรายการนี้ในบทวิเคราะห์ภาพรวมศึก ONE ลุมพินีที่ 138 นะครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งศึกละกันนะครับที่เปิดต้นปีนะครับให้ทุกคนเนี่ยลุ้นกันแบบโอ้โหลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับไม่รู้การ์ดจะมาเมื่อไหร่คู่ไหนจะมายังไงบ้างจนท้ายที่สุดครับทาง ONE เองนะครับก็โพสต์ fight card ใบนี้ออกมาครับพร้อมกับ14คู่ตึงๆมืออย่างนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าถามหากันนักใช่ไหมรอกันนักใช่ไหมเอาไปเลย14คู่ซัดกันตั้งแต่นู่นเลยนะครับนะน่าจะ 6:30 เลยนะครับหวดตั้งแต่คู่แรกเลยใครรออยู่นะครับศุกร์นี้จุใจแน่นอนนะครับมันตั้งแต่คู่แรกจนถึงคู่เอกประจำรายการเลยนะครับที่จะมีทางด้านป้อมเพชรป๋องสุพรรณ PK นั่นแหละที่จะมาปะทะนะครับความสดของเดโชเช่นกันนะครับนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าไฟนี้จะออกหน้าไหนนะครับนะส่วนคู่อื่นก็น่าดูนะครับ MMA 2 คู่นะครับแล้วก็คิกบ็อกซิ่งที่ยกทัพมาจาก Japan เลยก็ว่าได้นะครับนะ ก็ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับและคู่ที่7คู่นี้น่าจะมีประเด็นครับลีฟดีนกับโมฮัมหมัดเลโดนะครับมีประเด็นตรงไหนก็คือมาเลเจออินโดนั่นแหละนะครับช่องแชทก็น่าจะระเบิดอยู่นะครับนะวันนั้นใครที่เป็นสิงช่องแชทก็ระวังนิดนึงนะครับคอมเมนต์อาจจะโดน flood ทับก็ได้นะครับนะส่วนคู่อื่นก็น่าดูครับเอเตอร์ของเราครับบราซิลเอกมนนเจอด้านอูเบดฮัสเซนนะครับคู่นี้นี่โหการันตีความมันเลยครับ ไล่กันมันแน่นอนนะครับนะคู่นี้แล้วก็มีคู่ที่12โอ้โหคู่นี้ก็ไม่อยากให้พลาดเลยครับทองลำพูนครับเจอเกาะเต่านะครับภาคนี้มันต้องมีคนหลับสักคนละวะนะครับนะแล้วก็นะครับนะคู่ที่13ครับชาติพยัคฆ์ ศักดิ์สตูลเจอทางด้านอายัดอันบัตนะครับคู่นี้ก็ไม่อยากให้พลาดเช่นเคยนะครับชาติพยัคฆ์ก็ถือว่าอยู่ใน timing ที่น่าต้องกลับมาทำฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไฟนี้น่าจะต้องทำร่างกายทำอะไรมาอย่างดีประมาณนึงนั่นแหละเพื่อที่จะเร่งฟอร์มตัวเองใหม่เพื่อเข้าไปสู่ลู่ทางในการชิงสัญญาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ มีเหตุการณ์นะครับไม่คาดฝันก็คือพ่ายแพ้กับทางด้านรามาดานไปนั่นแหละนะครับจากจังหวะที่ไปบวกเพลินเกินไปหน่อยนั่นแหละแล้วไฟที่ผ่านมาล่าสุดก็เอาชนะคะแนนไปได้นะครับอาจจะแบบต่อย ไม่กลับมาคืนฟอร์มความดุดันเหมือนเดิมนิดนึงนะครับแต่ว่า ไฟนี้ผมว่าชาติพยัคฆ์ใส่สุดแน่นอนนะครับนะเพื่อเป็นการแบบเรียกขวัญกำลังใจตัวเองกลับมาด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเจอกับทางด้านอายัดอันบัตเนี่ยโอ้โหมันก็ยังเป็นอีกหนึ่งเรื่องยากนะครับนะ เอาว่าสัปดาห์นี้นะครับ14คู่ตรงนี้ผมขออนุญาตคัดมาตึงๆเหมือนเดิมละกันนะครับเหลือแค่เพียง3คู่เท่านั้นนะครับนะไม่ได้มา full card แล้วนะนะครับถ้าใส่ full card 14คู่มันจะแน่นเกินไปขอ3คู่หลักๆตรงนี้ก่อนละกันนะครับนะ ขออนุญาตเปิดกันที่คู่แรกเลยนะกันนะครับนั่นก็คือเอกอินเตอร์ประจำรายการครับก็เจอกันในพิกัดฟลายเวทกติกา muaythai บราซิลเองมนนปะทะกับทางด้านอูเบดฮัสเซนนะครับนะคู่นี้เนี่ยร่างกายเนี่ยถือว่า มากันแบบสูสีดูดีทั้งอายุและก็ส่วนสูงเลยนะครับในมุมนี้ไม่น่ามีใครได้เปรียบเสียเปรียบไปมากกว่ากันนะครับนะมองในมุมของไฟล่าสุดก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยถือว่าสด เหมือนกันทั้งคู่เลยนะครับนะทางด้านบราซิลเมืองก็เพิ่งชนะ TKO ในยกที่2ใส่ทางด้านซูฟิอานมานะครับในศึก ONE ลุมพินีที่129นะครับก็ย้อนไป17ตุลาคมปีที่แล้วกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าห่างมาราวๆเกือบ4เดือนนะครับในมุมของเวสฮัสเซนนะครับนะก็เอาชนะทางด้านเพชรนาเคียนมานะครับชนะคะแนนมานั่นแหละไฟนั้นก็ฟัดกันมันเลยนะครับนะนู่นเลยครับย้อนไปลุมพินีที่121นะครับช่วงวันที่22เดือนสิงหาปีที่แล้วนี่ก็ห่างมาราวๆ5เดือนพอจะ gap timing เวลาตรงนี้ทั้งคู่ไม่น่าจะมีผลนะครับในเรื่องของการห่างไฟ มามองในมิติของอาวุธในกติกา muaythai กันบ้างดีกว่าก็ต้องเรียกได้ว่ามีครบทุกกระบวนทั้งคู่นั่นแหละครับหมัดแข้งเข่าศอกนะครับออกครบกระบวนจริงๆออกดีกันคนละแบบนะครับนะส่วนอาวุธที่เห็นชัดแบบเห็นแจ้งแล้วเนี่ยนะครับในฝั่งของบราซิลก็ต้องบอกเลยว่านี่ก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ใช้แข้งได้ดีมากนะครับไม่ว่าจะเป็นถีบซ้ายเตะซ้ายซ้ายหน้าขวาหลักเนี่ยออกได้แซบอีหลีครับเตะได้ดีจริงๆเตะหนักซะด้วยนะครับนะแต่จะมีความ delay นิดนึงในการออกเพราะนี่คือสเต็ปสไตล์มวยที่ดักทำนิดนึงนะครับนะจะรอจังหวะในการสาดของผมนั่นแหละบางครั้งบางทีมันอาจจะใช้ช่วงเวลาใช้ timing เล่นกับเวลาสักนิดนึงส่วนมุมของทางด้านอูเบสฮัสเซนนี่ก็เป็นประเภทที่แข้งหนักหมัดดีครับหมัดชุดอันตรายมากน่ากลัวมากครับเตะ low kick ดีออกเนียนเนียนนะครับต่อหมัดแทงเข่าบทศอกออกได้ดีนะครับเรียกได้ว่ามี combo ออกถี่ออกชุดออกดียกแผงซ้ายอีซ้ายลายกแผงเหมือนกันครับในมุมของอูเบสฮัสเซนทีนี้เรามาดูในเรื่องของสถิติภาพรวมของคู่นี้กันบ้างดีกว่า สถิติองค์รวมครับก็ถือว่าดูดีเหมือนกันทั้งคู่ครับในมุมของบราซิลก็ถืออยู่ 62.5% ปิดเกม 20 นะครับในมุมของอูเบสนี่น่าตกใจเหมือนกันครับฟาดมานะครับนะยังไม่แพ้ใครเลยยัง win rate 100 อยู่นะครับแล้วก็มีอัตราปิดเกมสูงถึง 25% นะครับนะในมุมนี้ก็น่าคิดเหมือนกันทีนี้เราขอซูมทะลุลงไปดูในมุมของทางด้านบราซิลกันก่อนดีกว่านะครับวิเคราะห์ตรงนี้ในมุมของการปิดเกมเนี่ยเรียกได้ว่าก็เพิ่งจะมาปิดเกมทางด้านซูฟิอานในไฟล่าสุดได้ด้วยการ TKO นั่นแหละครับส่วนหนึ่งก็เป็นเครดิตของบราซิลด้วยอีกส่วนหนึ่งก็เป็นในเรื่องของจังหวะชีวิตของซูฟิอานด้วยนะครับในจังหวะถอยแล้วขามีปัญหานั่นเองนะครับนะจากภาพรวมแล้วเนี่ยวิเคราะห์องค์ประกอบออกมานะครับก็จะเห็นเลยนะว่าเด็กคนนี้เนี่ยมีฝีมือที่บูได้นะครับนะเรียกได้ว่าครบกลมกล่อมนั่นแหละนะครับนะอาจจะมีจังหวะในการ delay เกมประมาณนึงนะครับเพราะนี่คือมวยฝีมือที่ค่อนข้างจะจัดจ้านนะครับนะส่วนในมุมของอูเบสฮัสเซนนะครับนะปิดเกม 25% ครับ win rate 100 ครับนี่ก็เป็นฝีมือที่บูได้เช่นกันนะครับนะแล้วก็มีสไตล์การต่อยที่จัดจ้านมีความเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะอันตรายในการปล่อยหมัดมากพอสมควรเลยนะครับนะมาวิเคราะห์รูปเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับนะจากสถิติองค์รวมของทั้งคู่แล้วเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าทั้งคู่เนี่ยมีความเหมือนแล้วก็มีความคล้ายนะครับแล้วก็จากสไตล์ของทั้งคู่เนี่ยมีโอกาสสูงมากครับที่คู่นี้จะจบกันแบบ คะแนนสูงมากโดยที่ อาจจะมีการนับเกิดขึ้นนั่นแหละอาจจะไม่ถึงน็อกนะครับนะแต่ก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะน็อกหรือ TKO ได้เหมือนกันแต่มันน้อยมากสำหรับคู่นี้ด้วยสไตล์การสู้ของทั้งคู่นะครับที่เน้นเป็นในเรื่องของฝีมือนะครับที่คนนึงอาจจะแบบ delay นิดนึงส่วนอีกคนนึงเนี่ยจะได้ความถี่ได้เรื่องของจำนวนนะครับนะก็ต้องไปวัดกันทีนั่นแหละว่าข้อผิดพลาดของใครจะมีมากมีน้อยมากกว่ากันนะครับนะถ้าเกิดไปมองในมุมของบราซิลก็อย่างที่รู้กันน่ะนี่คืออีกหนึ่งดาวชกที่มีฝีมือดีมากจัดจ้านดักทำได้ดีออกคมนะครับมีลูกเน้นลูกหนักลูกขยี้ลูกบี้ให้เห็นนะครับนะแต่ก็มีหลายๆจังหวะนั่นแหละที่เจ้าตัวเนี่ยครับกัดตกกัดหย่อนนะครับก็อาจจะโดนเคาน์เตอร์โดนสวนไปบ้างแต่ถ้าเกิดอยู่ในระยะทำการที่มั่นใจแล้วแล้วก็นะครับไอ้หนูคนนี้สวนแต่ละทีก็มีหงายเหมือนกันนะครับเพราะนั้นแล้วเนี่ยสไตล์ของบราซิลก็ยังเป็นอีกหนึ่งดาวชกที่ทางด้านอูเบสฮัสเซนประมาทไม่ได้เหมือนกันนะครับมองในมุมของอูเบสฮัสเซนกันบ้างดีกว่านะครับจากสไตล์การทำเกมก็จะเห็นเลยนะว่านี่เป็นประเภทที่ขยันมากเดินทำกดดันดีมีความเร็วออกเป็นชุดออกคมซะด้วยนะครับนะมีการบีบเกมที่ดีครับมีสเต็ปมี combo ที่ดีนะครับแล้วก็ทำพื้นที่ในการบีบเกมกดดันคู่ต่อสู้เนี่ยอย่างต่อเนื่องจริงๆออกถี่มากๆนะครับถ้าเกิดดูในเรื่องของจำนวนอาวุธแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าออกได้แบบทะลุมิติมากพอสมควรเลยเพราะนั้นแล้วเนี่ยถ้าวิเคราะห์กันในเรื่องของการทำเกมการเดินเกมแล้วก็นะครับก็ต้องบอกงี้นะว่าอูเบสฮัสเซนเนี่ยเหมือนจะดูดีกว่าในเรื่องของจำนวนแล้วก็ความถี่ที่ออกนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่น่าคิดเหมือนกันเพราะว่าบราซิลเนี่ยได้เรื่องของความหนักใช่ไหมครับแต่ทีนี้เนี่ยเกมมัน delay มากเกินไปส่วนในมุมของอูเบสฮัสเซนเนี่ยมันออกเป็นจังหวะออกเป็นชุดนะครับออกแบบทีทีออกเป็นแพ็คแพ็คแพ็คออกเป็นชุดชุดชุดเรื่องของจำนวนเรื่องของความถี่มันก็เลยมีโอกาสที่จะเข้าเป้าแล้วก็ได้จำนวนในเรื่องของคะแนนที่มากกว่านั่นเองในมิตินี้นะครับจากความขยันของอูเบสฮัสเซนทั้งนี้ทั้งนั้นครับพอเรามาสรุปภาพรวมสำหรับคู่นี้กันแล้วนะครับนะวิเคราะห์องค์รวมนะครับสรุปผลกันบ้างดีกว่านะครับไล่ที่ร่างกายเนี่ยก็ถือว่าอยู่ใน มิติที่ดูดีเหมือนกันนั่นแหละนะครับนะ ส่วนสูงไม่น่ามีผลอายุก็พอกันนะครับอาวุธนี่ก็ถือว่ามีดีกันคนละแบบครับคนนึงได้หนักคนนึงได้ความขยันนะครับก็มีทุกมิติเหมือนกันหมัดเท้าเข่าศอกนะครับไฟล่าสุดเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในฟอร์มที่ชัดเจนเหมือนกันแต่สถิติองค์รวมแล้วเนี่ยบราซิลถือว่ายังอยู่ในช่วงที่ต้องกลับมาทำฟอร์มนะครับในมุมของอูเบสเนี่ยก็ถือว่าสะสมพอร์ตไปเรื่อยๆนั่นแหละรอวันชิงสัญญาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเสริมในเรื่องของการปิดเกมที่มันต้องคมมากกว่านี้นะครับนะมองในมุมของความดุดันผมว่าทั้งคู่เนี่ยพอกันเลยนะครับการทำเกมเนี่ยยกให้อูเบสฮัสเซนนะครับแต่ประสบการณ์บนเวทีนี้ยังไงซาบราซิลก็ถือได้กินดีกว่านะครับนะพอมาวิเคราะห์ในเรื่องของแนวโน้มและโอกาสในการเอาชนะของคู่นี้กันแล้วแล้วก็ต้องบอกอย่างนี้เรียนตามตรงว่าอูเบสฮัสเซนดูดีกว่านะครับในเรื่องของความเร็วความถี่แล้วก็จำนวนที่ออกต่อครั้งต่อยกนะครับนะอันนี้คือมองจากสายตานะครับ ก็ถือว่าอูเบสเนี่ยดูดีกว่าถึง 86% แต่ถามว่าบราซิลเนี่ยเป็นรองเยอะขนาดนั้นไหมในสายตาผมเนี่ยเป็นรองไม่เยอะนะครับถืออยู่ 71% นี่ก็ถือว่าสูงมากนะครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยไม่มีใครนะครับได้เปรียบเสียเปรียบไปมากกว่ากันแบบทะลุฟ้าเพราะว่าคู่นี้ยังมีโอกาสชนะทั้งคู่และมีแนวโน้มมีโอกาสเหมือนกันที่จะออกได้ทั้ง2หน้านะครับคู่นี้ยังคงเป็นแบบ 50-50 อยู่นะครับนะแต่ถามว่า ถ้าเกิดคู่นี้เนี่ยนะครับนะใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยถ้าจะแพ้นะครับนะก็ต้องบอกงี้นะว่ามันจะมีสไตล์ในการแพ้ที่มันคล้ายๆกันแล้วกันถ้าเกิดออกในมุมของบราซิลที่เป็นผู้แพ้เนี่ยนะครับอาจจะแพ้ด้วยสไตล์การชกของเจ้าตัวนั่นแหละที่จะไม่มีความต่อเนื่องในบางจังหวะนะครับบทจะผ่อนก็ผ่อนซะย้วยนะครับไม่ค่อยออกต่อเนื่องมากนักสักเท่าไหร่นะครับมีความ delay ส่วนมุมของอูเบสฮัสเซนนะครับถ้าเกิดจะแพ้ในไฟนี้ก็อาจจะเป็นในเรื่องของความประมาทนั่นแหละในช่วงที่เข้าไปบวกช่วงที่เข้าไปไล่บราซิลนั่นแหละครับไล่เยอะเกินไปจนโดนบราซิลดักกินนั่นแหละอาจจะเป็นโป้งเดียวนะครับแล้วก็ร่วงเสียนับกันเลยก็ได้นะครับเพราะนั้นแล้วในมุมของอูเบสเนี่ยถ้าประมาทเข้าหลวมก็เสร็จบราซิลได้เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าคู่นี้นะครับนะ ผมมองไปที่ไหนผมชอบไปที่ใครนะครับนะในเมื่อมัน 50-50 นะครับผมก็มองไปที่อูเบสฮัสเซนละกันนะครับสำหรับคู่นี้ไอ้หนุ่มลูกครึ่ง UK ปากีคนนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะสามารถเอาชนะเจ้าหนูบราซิลได้เหมือนกันจากความขยันความถี่แล้วก็ความเร็วในการเข้าทำนั่นแหละนะครับนะ ไหลกันต่ออีกคู่หนึ่งครับในคู่รองคู่เอกนะครับอันนี้ก็เจอในพิกัดสตอเวทในกติกา muaythai เป็นชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับเจอด้านอายัดอันบัตนะครับนะคู่นี้เนี่ยในเรื่องของร่างกายเนี่ยทางด้านอายัดเนี่ยสดกว่า3ปีนะครับนะมุมนี้ไม่น่ามีผลสักเท่าไหร่ครับถือว่าอยู่ในช่วงที่มันไล่เลี่ยกันส่วนสูงห่างกัน4เซนก็ไม่น่ามีผลเยอะขนาดนั้นนะครับนะ พอมามองในเรื่องของไฟล์ล่าสุดก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยอยู่ใน สปอตไลท์เหมือนกันนั่นแหละแต่ชาติพยัคฆ์เนี่ยอยู่ใน timing ที่ต้องทำฟอร์มอยู่นะครับหลังจากที่แพ้ให้กับรามาดานมาแล้วก็มาชนะซามันดาในไฟต์ล่าสุดในศึก ONE ลุมพินีที่133นะครับนู่นก็ย้อนไป14พฤศจิกายนนะครับนะส่วนในมุมของอายัดอันบัตนะครับก็เพิ่งจะหวดก้านคอเพชรลำพูนล่วงไปภายในยกแรกเท่านั้นนะครับในศึก ONE ลุมพินีที่129นู่นเลยครับ17ตุลาคมก็เกือบ4เดือนแล้วนะครับก็อาจจะมีผลเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นเพราะว่าสไตล์นักมวยก็ยังคงฟิตซ้อมอยู่อย่างต่อเนื่องนั่นแหละนะครับนะ มองในเรื่องของมิติอาวุธครับหมัดแข้งเข่าศอกนะครับผมว่าทั้งคู่เนี่ยมีดีพอๆกันนั่นแหละนะครับในมุมของชาติพยัคฆ์เนี่ยหมัดแกก็หนักเอาเรื่องครับส่วนในมุมของอายัดอัลบัดเนี่ยก็เรียกได้ว่าโอ้โห basic boxing ของแกเนี่ย เหนือชั้นเหมือนกันนะครับ footwork ก็ดีนะครับนะส่วนในเรื่องของอาวุธที่เห็นชัดสำหรับคู่นี้นะครับนะก็ต้องบอกว่าชาติพยัคฆ์มีหมัดชุดที่ดีครับหมัดคมมากหนักด้วยนะครับที่สำคัญเลยเนี่ยออกแข้งก็ดีเหมือนกันนะกดดันดีตลอดนะครับเดินบีบเกมบีบพื้นที่ตลอดส่วนในมุมของอายัดอันบัตนะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งดาวชกที่มีแข้งแล้วก็หมัดที่ทำงานประสานกันได้แบบลงตัวแล้วก็มีความเร็วครับออกแข้งเตะสูงได้เร็วมากครับเดินมาจี้ๆหลอยนิดเดียวครับขึ้นคอซะแล้วนะครับนะเพชรลำพูนโดนไปแล้วนะครับแข้งนี้ หมัดชุดจัดจ้านนะครับนะเรียกได้ว่าประมาทไม่ได้เลยด้วย basic พื้นฐาน boxing ที่ดีสุดๆนั่นแหละไปกับ footwork ของแกเคลื่อนที่ดี move ดีนะครับมี head movement ซะด้วยนะครับมีความเร็วครับ tempo ในการทำเกมชัดเจนมาเป็นชุดจริงๆครับในมุมของอายัดอันบัดพอไปดูในมิตินะครับสถิติภาพรวมก็ถือว่าทั้งคู่เนี่ยโอ้โหอยู่ในมิติที่สูงมากนะครับในพิกัดนี้ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเนี่ยก่อนหน้านี้ก็อยู่ในเรดาร์แล้วนะครับถ้าเกิดไม่พลาดโดนรามาดานดับฝันไปเนี่ยผมว่าแกได้สัญญา ONE ใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้วกับสถิติ win rate 88.8% ส่วนมุมของอายัดเนี่ยนะครับถืออยู่ 60% นะครับปิดเกม 67 ส่วนในมุมของชาติพยัคฆ์เนี่ยปิดเกมก็ไม่เป็นรองอายัดอันบัดเหมือนกันนะครับนะ ซูมไปที่มุมของชาติพยัคฆ์กันดีกว่านะครับ5ไฟตรงนี้นะครับกดคนส่งหลับส่งนอนมาแบบเรียงเรียงด้วยหมัดนะครับนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจอมบูนะที่พลังหมัดเนี่ยประมาทไม่ได้กันเลยทีเดียวนะครับส่วนในมุมของอายัดอันบัดเนี่ยก็ต้องบอกงี้นะว่า มีโอกาสที่จะปิดเกมสูงเหมือนกันนะครับ 67% ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าล้อเล่นไม่ได้นะก้านคอแกแซบอีหลีนะครับส่วนไฟที่เจอกับเหนือเพชรเนี่ยโหแข้งแกก็อันตรายเหมือนกันครับก่อนที่จะมาปิดด้วยหมัดนั่นแหละก็เป็นอีกหนึ่งคนเลยนะที่เปรียบเสมือน sniper นั่นแหละนะครับรอส่องอยู่นะครับอย่าให้มีรูให้แกเห็นละกันแกพร้อมซดจริงๆนะครับนะพอนะครับเอาภาพรวมของคู่มาวิเคราะห์นะครับรูปเกมในวันนั้นนะครับก็มีโอกาสมีแนวโน้มเหมือนกันนั่นแหละที่คู่นี้จะจบแบบนี้ครับก็คือการน็อกเอาท์นะครับแล้วก็มีโอกาสที่จะไม่ครบยกสูงจริงๆสำหรับคู่นี้ด้วยสไตล์การสู้ที่มันบู๊ดุดันนั่นเนี่ยครับถ้าเกิดไปว่าในมุมของชาติพยัคฆ์นะครับนี่ก็เป็นคนที่คุมจังหวะได้ดีนะครับดักหมัดดีนะครับกดดันไล่อัดหมัดเป็นชุดนั่นแหละอย่างที่พูดไปเน้นทุกลูกหนักทุกดอกนะครับหาช่องปิดเกมตลอดนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ยังมีช่องโหว่อยู่ในช่วงที่แกสาวหมัดนะครับคางมันเปิดครับพร้อมโดนระเบิดตลอดเวลานี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกนะที่อายัดเนี่ยมีสายตาที่ดีตรงนี้ประมาทไม่ได้มองในมุมของอายัดอันบัดนะครับสไตล์การทำเกมของแกก็เป็นประเภทที่เคลื่อนที่ตลอดมีความเร็วหมัดชุดอันตรายออกแข้งไวแข้งแซบครับสร้างจังหวะได้ดีครับเข้าออกไวมี tempo ที่ชัดเจนเดินมาชิดๆนิดหน่อยเนี่ยเรียกได้ว่าแข้งแกสาดขึ้นคออร่อยไปเลยนะครับเนี่ยครับสาดล่วงไปเลยทีเดียวนะครับพอมามองในเรื่องของการเดินเกมแล้วเนี่ยเหมือนว่าอายัดอันบัดจะมีมุมที่น่าจะดีกว่าชาติพยัคฆ์อยู่นิดนึงนะครับนะมองในมุมนี้นะเพราะว่าด้วยสไตล์นะเป็นประเภทที่เคลื่อนที่ตลอดถอยชิปโฉบเนี่ยนะครับนะสร้างจังหวะเข้าออกได้ดีนะครับถ่างช่องว่างฉีกเกมได้ดีก่อนที่จะเล่นกับข้อผิดพลาดของคู่ต่อสู้นะครับด้วยลูกจุกจิกนั่นแหละแล้วก็อาวุธที่มันหลากหลายส่วนมุมของชาติพยัคฆ์นะครับ อาจจะนะครับเหลื่อมๆอยู่ขี่ๆนิดนึงนะครับแต่เป็นประเภทที่ว่าเดินบีบเหมือนกันนั่นแหละชิงพื้นที่เหมือนกันกดดันได้ดีไล่อัดเหมือนกันครับแล้วก็จ่ายของหนักตลอดแล้วก็หาช่องปิดจ็อบอยู่ตลอดนั่นแหละซึ่งวันนั้นก็อาจจะเดินอะไรประมาณนี้สำหรับทั้งคู่นะครับก็เลยมองว่าคู่นี้ก็น่าจะเดินใส่กันตั้งแต่กลางเวทีนั่นแหละก็เป็นหนึ่งคู่นี้น่าจะการันตีความมันได้เลยนะครับนะ มาสรุปภาพรวมสำหรับคู่นี้กันบ้างดีกว่านะครับนะในเรื่องของร่างกายก็ถือว่าสูสีอาวุธดูดีเหมือนกันไฟล่าสุดเหมือนกันนั่นแหละครับสติภาพรวมผมว่าอยู่ใน ภาพรวมที่โอเคเหมือนกันนะครับความดุดันนะครับนะก็ถือว่าร้ายกันคนละแบบนะครับนะคนละมิติละกันแต่การทำเกมเนี่ยแหละครับมันจะเป็นอีกหนึ่ง key factor สำคัญที่อายัดอันบัตอาจจะมีความหลากหลายจุกจิกนะครับแล้วก็น่าจะแบบ ชวนให้ชาติพยัคฆ์นะครับหลุดโฟกัสก็ได้นะครับแต่เรื่องของประสบการณ์ก็ต้องให้ทางชาติพยัคฆ์นะครับที่ดูดีกว่าในเวทีนี้นะครับนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับคู่นี้ถ้ามองในเรื่องของแนวโน้มแล้วก็โอกาสเนี่ยนะครับก็ยังคงออกในมิติที่ว่า 50-50 เหมือนกันนะครับเพราะว่าคู่นี้เนี่ยใครโดนใครได้นะครับเรียกได้ว่าแผนใครดีกว่าใครเย็นกว่าก็มีโอกาสคว้าชัยได้เหมือนกันทั้งคู่นะครับแต่ทั้งนี้นั้นถ้าเกิดว่ามองว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งจะแพ้ละก็นะครับนะถ้าเกิดมองในมุมของชาติพยัคฆ์นะครับก็อาจจะแพ้เพราะว่าจังหวะเร่งเกมของแกนั่นแหละเพราะแกประเภทที่เร่งเกมนะครับนะเร่งเกมแบบบ้าคลั่งนะครับออกต่อเนื่องทีเนี้ยมันเกิดอาการหลวมในช่วงที่แกไปสาวหมัดนั่นแหละแกออกแบบสาวสาวสาวคางแกเปิดครับแล้วถ้าเกิดในช่วงนั้นน่ะไล่ต่อยอายัดไปเรื่อยๆใช่ป่ะแล้วมันคว้าได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับมันจะโดนแข้งของอายัดเนี่ยแหละครับยัดเข้าล่องคอนะครับนะก็อาจจะมีช็อตพลิกเกมก็ได้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้เหมือนกันถ้าเกิดมองในมุมว่าถ้าแกจะแพ้นะครับแต่เกิดมุมในมุมของทางด้านอายัดอันบัตนะครับนี่ก็ถ้าเกิดไปโดนลูกดักในจังหวะที่โฉบเข้าโฉบออกนั่นแหละครับโฉบไปโดนของหนักนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดโฉบเข้าไปแล้วโดนอีซ้ายของชาติพยัคฆ์ดักคอสเข้าคางเนี่ยก็อาจจะเป็น one shot แล้วก็ตามด้วย snowball จนหลับ คาพายุหมัดได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้นแล้วคู่นี้เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่า ใครจะหลงไปในทิศทางไหนของใครมากกว่ากันนะครับก็ยังออกได้แบบ 50-50 2 หน้าเหมือนกันเพราะนั้นแล้วชอบใครเชียร์ใครก็นะให้กำลังใจดีๆแต่ถ้าเกิดว่าถามว่าไฟนี้ผมชอบใครและมองไปทางไหนผมมองไปที่อายัดอันบัตนะครับผมมองไปที่ลูกจุกจิกนั่นแหละครับแล้วก็ในเรื่องของความเร็วแล้วก็ tempo ในการทำเกมของอายัดมันยังเป็นอะไรที่น่ากลัวอยู่นะครับโดยเฉพาะแข้งของแกนั่นแหละที่ออกในวงที่แคบมากแล้วก็มีความเร็วในการลั่นแข้งที่สูงมากจริงๆนะครับนะไหลกันไปต่ออีกคู่หนึ่งนะครับนะก็เป็นคู่ของทางด้านป้อมเพชรป๋องสุพรรณ PK แสนชัยกับเดโช ป.บริรักษ์นะครับนี่ก็เป็นคู่เอกประจำรายการสัปดาห์นี้นะครับก็เจอกันในพิกัดฟลายเวทในกติกา muaythai นั่นแหละนะครับนะมองในเรื่องของร่างกายนะครับนะอายุเนี่ยเดโชสดกว่า5ปีนะครับสูงกว่า5เซนนะครับเรียกได้ว่าฮ่าๆกันเลยทีเดียวนะครับนะแต่มันก็ ไม่ได้มีผลอะไรมากนักหรอกครับมองในมุมนี้ก็ถือว่าอยู่ในช่วงเวลา timing ที่มันไล่เลี่ยกันนะครับนะส่วนในเรื่องของไฟล่าสุดก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าทั้งคู่เนี่ยเดือดนะครับนะพอกันเลยนะครับแต่ป้อมเพชรเนี่ยเหมือนจะดุดันกว่านะครับในมุมนี้เพราะว่าเพิ่งจะ กด TKO ใส่เกเกอร์ทอมมานะครับ ใน ONE ลุมพินีที่133ก็ย้อนไปนู่นนะครับ14พฤศจิกายนก็ราวๆเกือบ2เดือนแล้วนะครับในมุมของเดโช ป.บริรักษ์นะครับนะก็เพิ่งเอาชนะคะแนนสุริยันเล็กมาในภาคที่2นะครับ ไฟนั้นก็ค่อนข้างที่จะมีประเด็นมีข้อคอรหาหลายๆอย่างนะครับแต่ถ้าเกิดมองในมิติของการ ออกนะครับการเดินตามแผนเดินเป็นเกมเดินตามจังหวะ tempo แล้วเนี่ยนี่คือนักชกที่มี Fight IQ สูงมากนะครับ ต่อยตามแผนจริงๆนะครับนะไม่ได้หลงไปตาม สิ่งเร้านะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งต้นแบบละกันนะครับที่เป็นมวยฝีมือที่ชั้นเชิงสูงมากๆนะครับสำหรับทางด้านเดโช ป.บริรักษ์นะครับนะ มามองในเรื่องของอาวุธคู่นี้นะครบเครื่องเหมือนกันทั้งคู่ครับหมัดแข้งเข่าศอกออกได้ทุกดอกทุกมิตินั่นแหละนะครับนะอาวุธที่เห็นชัดเนี่ยอย่างป้อมเพชรเนี่ยก็มีหมัดชุดนั่นแหละที่ต่อยได้แบบทรงพลังเข้าเป้าจริงๆนะครับหมัดคมอันตรายมากครบเครื่องกดดันดีมีความเร็วแล้วก็มีความหลากหลายนะครับในบางจังหวะเนี่ยต่อคอมโบเนียนๆนะครับในมุมของเดโช ป.บริรักษ์นะครับนี่ก็เป็นอีกประเภทที่มีแข้งมีหมัดออกได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับเป็นประเภทที่ออกแข้งดีลั่นไวเตะหลากหลายนะครับเคลื่อนที่ดีๆนะครับถอยรับได้ดีโต้ก็ดีนะถอยแล้วโต้ดีนะครับถอยแต่โต้นึกออกปะถอยพร้อมโต้เอางี้ดีกว่าครับถอยไปออกไปว่างี้ดีกว่าแล้วก็เป็นประเภทที่ครบเครื่องจริงๆนะครับในมุมของเดโช ป.บริรักษ์นะครับไปดูในเรื่องของสถิติภาพรวมนะครับอัตรา win rate ของคู่เอกของเราเนี่ยก็ถือว่าสูงเหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละในมุมของป้อมเพชรเนี่ยกำศึกมาอย่างยาวนานแต่ก็ยังถืออยู่ 64% ตรงนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับส่วนเดโชเนี่ย4ไฟต์นะครับ แพ้1นะครับก็ถืออยู่ 75% นะครับแต่ข้อมูลตรงนี้มันก็ยัง เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนอย่างหนึ่งเพราะว่าเจอคู่ต่อสู้มา2คนเท่านั้นนะครับแล้วก็คนละ2ไฟต์นะครับมันก็เลยยังไม่เห็นอะไรมากนักมันต้องมองลึกๆจริงๆนะครับนะและที่สำคัญอัตราปิดเกมยังคงศูนย์อยู่นะครับแต่ถามว่าดุดันไหมก็มีความดุดันนั่นแหละนะครับแต่ในมุมของป้อมเพชรเนี่ยดุดันกว่าแน่นอนนะครับนะอัตราปิดเกมเนี่ย 57% นะครับกดไป2น็อกเอาท์2 TKO ครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งจอมบูที่ครบเครื่องมากๆนะครับส่วนในมุมของเดโชเนี่ยนะครับแม้ว่าอัตราปิดเกมยังเป็นศูนย์นะครับนะแต่ ไอ้หนุ่มคนนี้นะครับก็มีฝีมือมีชั้นเชิงที่สูงมากจริงมีลูกบูให้เห็นนะครับนะแล้วก็มีจังหวะกดนับได้เหมือนกันนะครับสำหรับในมุมของเดโชเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอแค่อีกหนึ่ง key อย่างเดียวครับคือเรื่องของความต่อเนื่องแล้วก็ timing ที่มันจะจะจังๆเนี่ยนะครับสาดเข้าๆสาดโดนๆเนี่ยอาวุธของเดโชก็เป็นอีกหนึ่งลูกที่มันอันตรายทุกมิติจริงๆพอเรามาวิเคราะห์รูปเกมของทั้งคู่นะครับนะก็มีแนวโน้มสูงเหมือนกันที่คู่นี้เนี่ยจะออกแบบคะแนนนะครับนะแล้วก็จะมีการนับเกิดขึ้นนะครับหรืออาจจะมีการต่อคอมโบลุกลามบานปลายไปถึงน็อกเอาท์แบบเปี้ยง2เปี้ยงแล้วคาเชือกไปเลยก็ได้นะครับในมุมนี้นะครับซึ่งในแนวโน้มนะครับถ้าเกิดออกในมุมของคะแนนนะครับมันก็จะมีแนวโน้มสูงมากที่จะเป็นทางด้านเดโชนั่นแหละนะครับถ้านับแบบอาวุธต่ออาวุธเข้าเป้าเป๊ะๆนะครับ timing จังหวะจากโคนเนี่ยก็ต้องให้เดโชนะฝีมือแกนี่จัดจ้านมากแต่ถ้าเกิดมันไหลยาวแบบวันป๊อกน็อกดาวน์ล่วงหลับคาเชือกมันก็ต้องเป็นมุมของป้อมเพชรนั่นแหละนะครับที่มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่จะเป่าด้วยหมัดของเขาเนี่ยแหละนะครับประมาทไม่ได้จริงๆเพราะว่านี่คือจอมบูที่ดักสวยหมัดดีอาวุธเยอะมีความเร็วครบเครื่อง ได้บี้ทีเนี่ยโหบอกเลยว่ามีเดือดนะครับนะส่วนในมุมของเดโชก็อย่างที่บอกครับเคลื่อนที่ตลอดกดดันได้ดีไล่สนุกออกดีออกแข้งไวๆนะครับตั้งรับดีโต้ดีมีจังหวะเร่งจังหวะผ่อนที่ชัดเจนนะครับไม่ได้แบบเร่งจนตัวเองหมดขนาดนั้นนะครับเรียกได้ว่าเลี้ยง stamina ได้ดีจริงๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่มี Fight IQ สูงมากฉลาดมากนะครับนะพอมามองในมุมของการเดินเกมแล้วเนี่ยนะครับนะพูดก็พูดเถอะครับในสายตาผมมองว่าเดโชเนี่ยเหมือนจะดีกว่าหน่อยนึงนะครับ จากไฟที่แล้วเนี่ยด้วยความนิ่งที่มันนิ่งขึ้นนั่นแหละไม่ได้หลงเหลี่ยมไม่ได้แบบไหลไปทางอารมณ์มากนักสักเท่าไหร่นะครับก็แบบอาจจะเดินเปิดก่อนแล้วก็สลับผ่อนเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับรับได้นะครับแล้วก็รอจังหวะโต้ดีๆคมๆนั่นแหละแล้วก็จะรันตามแผนที่มันชัดเจนเล่นได้ทุกระยะเหมือนกันนะครับสำหรับวันนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเกิดโดนทางด้านป้อมเพชรบีบเข้ามานะครับเดโชก็จะมีการป้องกันที่ดีแต่ถ้าเกิดเป็นเกมในการไล่แล้วเนี่ยแข้งของเดโชเนี่ยครับก็จะไล่ได้แบบทุกระยะทุกมิติเหมือนกันลูกเตะค่อนข้างหลากหลายนะครับเตะ low kick ดีมากนะครับสำหรับเดโชแล้วบางจังหวะที่เป็น ช่วงที่มันจะป้องกันเกมที่ถูก pressure กระทันหันนะมีลูก front kick ด้วยนะครับที่พร้อมที่จะเสยเข้าคางเหมือนกันนะครับสุริยะเล็กโดนไปแล้วนะครับนะ ก็น่าคิดเหมือนกันในมุมนี้ส่วนในมุมของป้อมเพชรนะครับนะก็จะคงจะ ดึงเกมเหมือนกันนั่นแหละนะครับนะอาจจะไล่ไปตามนิดนึงนะครับสุดท้ายแล้วอาจจะมารอดักนะครับให้ทางด้านเดโชเนี่ยเดินมาเข้าแผนตัวเองเหมือนกันนะครับก็รอโต้นะครับพอโต้ได้ปุ๊บก็จะพลิกเกม transition มาเป็นเกมการบุกนะครับเร่งแบบเดือดๆเลยทีนี้รอถล่มหมัดแล้วนะครับถล่มหมัดออกศอกไล่บี้นะครับฟัดกันยันวงในนั่นแหละครับแล้วก็คงจะกดดันได้ดีเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ออกต่อเนื่องนะเป็นชุดถล่มไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับแล้วก็มี combo ตอนบี้ด้วยก็จะต่อเกมไปนี่คือสไตล์ของป้อมเพชรนะครับนะพอมาสรุปภาพรวมแล้วเนี่ยก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าคู่นี้เนี่ยมันสูสีจริงๆนะครับร่างกายเนี่ยดูดีเหมือนกันทั้งคู่อาวุธเหมือนกันเลยนะครับนะดูดีคนละแบบนั่นแหละครับหลากหลายกันทั้งคู่ด้วยนะครับไฟล่าสุดดูดีเหมือนกันทีภาพรวมก็ถือว่าดูดีเหมือนกันความดุดันเนี่ยนะครับแม้ว่าป้อมเพชรจะมีโอกาสปิดเกมสูงแต่เดโชเองก็มีลูกบู๊ให้เห็นผมเลยมองว่าไม่ต่างกันมากนักนะครับนะส่วนในเรื่องของการทำเกมนะครับนะผมว่าเดโชน่าจะทำเกมได้ดีกว่าถ้าเขาต่อยตามแผนต่อยตามทรงต่อยตาม แผนที่เตรียมมาว่าอย่างนี้ว่านะครับไม่ใช่แบบว่าต่อยไปตามอารมณ์อะเดโชทำเกมได้ดีกว่าอย่างไฟที่เจอทางด้านสุริยันเล็กนั่นแหละแม้ว่านะครับจะมีสิ่งเร้านะครับโหมาบิ้วมาอะไรก็ตามแต่เขายังต่อยใน game plan แบบไม่หลุดอ่ะก็ถือว่านี่ก็เป็นเด็กคนหนึ่งนะที่ทำได้ตาม condition นะครับนะส่วนในเรื่องของประสบการณ์นะครับก็ต้องให้ป้อมเพชรนั่นแหละที่กรำศึกมาอย่างยาวนานนะครับพอเรามาวิเคราะห์กันแบบแนวโน้มหาโอกาสกันแล้วเนี่ยคู่นี้มันก็ยังคงสูสีมานะครับนะก็ถือซะว่าคู่นี้ก็ยังคง 50-50 อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละแต่ถ้าถามว่าถ้าใครคนใดคนหนึ่งมันจะแพ้นะครับก็ต้องบอกอย่างนี้ว่าทั้งคู่เนี่ยนะครับนะเป็นประเภทที่ว่าถ้าเกิดใจร้อนแล้วหลุดแผนขึ้นมาเนี่ยนะครับเข้าไปบวกก็หลวมทั้งคู่นั่นแหละนะครับแล้วก็มีโอกาสกันที่ถ้าโดนสวนแล้วเนี่ยอาจจะเสียนับได้เลยเหมือนกันทั้งคู่นั่นแหละครับป้อมเพชรเองเนี่ยถ้าบวกเพลินเดินเพลินเกินไปหน่อยนะครับก็มีช่วงที่หลวมเหมือนกันหรือบางช่วงที่ตั้งรับนะครับนะมีโอกาสที่แบบกาดหย่นกาดหล่อนเนี่ยกาดหล่นกาดหย่อนนะครับนะ ก็มีลูกเสียวๆเหมือนกันนะครับอาจจะโดนหมัดชุดเดโชกับแข้งเดโชเนี่ยแหละครับขึ้นคอขึ้นคางได้เหมือนกันส่วนมุมของเดโชไอ้ช่วงที่ไล่บี้ไล่ออกหมัดนั่นแหละครับอาจจะโดนป้อมเพชรเนี่ยแหละครับศอกกลับแล้วก็ดับลงไปเลยเสียวเหมือนกันนะครับศอกป้อมเพชรก็ยังเป็นอะไรที่มันอันตรายอยู่นะครับแล้วก็ลั่นป๊อกแต่ละทีเนี่ยโอ้โหเสียวหวาดๆเสียวๆเหมือนกันครับเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยมันยังคง 50-50 อยู่นะครับแต่ถ้าเกิดว่า ต้องเลือกจริงๆนะครับนะว่าไฟนี้ชอบใครนะครับนะสำหรับผมนะ ซึ่งอาจจะแตกต่างจากหลายๆคนนะครับนะผมมองไปที่เดโช ป.บริรักษ์นะครับสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าคู่เอกประจำรายการสัปดาห์นี้นะครับนะผมมองไปที่เดโชแล้วกันผม ยังมองไปที่ในเรื่องของการคุมระยะของเดโชแล้วก็ game plan ที่มัน run ตาม ขั้นตอนที่มันชัดเจนนั่นแหละนะครับถ้าเดโชนะครับนะ เดินอยู่ในแผนของตัวเอง มีโอกาสมีแนวโน้มสูงมากเหมือนกันที่เดโชจะเอาชนะได้ด้วยคะแนนนะครับนะแต่ถ้าเกิดเดโช หลุดแผนเมื่อไหร่เล่นไปตามจังหวะเมื่อไหร่หลงเข้าไปในเหลี่ยมของป้อมเพชรเมื่อไหร่มีโอกาสเหมือนกันที่จะโดนสวนนะครับนะแบบ one ป๊อกน็อกดาวน์เสียนับนะครับนะพอเสียนับปุ๊บเดโชก็จะแบบ หลุดฟอร์มทีนี้เนี่ยก็จะแบบไล่บี้เหมือนช่วงที่โดนสุริยันเล็กนั่นแหละนะครับแล้วพอมันไล่ไปเรื่อยๆใช้พละกำลังเยอะขึ้นนะครับจะยิ่งกลายเป็นหลวมพอยิ่งกลายเป็นหลวมยิ่งจะเข้าเกมของป้อมเพชรก็นั่นแหละจะเป็นอีกหนึ่ง timing หนึ่งที่ป้อมเพชรจะมีโอกาสกดน็อกเดโชร่วงได้เหมือนกันเพราะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องไปลุ้นแล้วกัน ว่าเดโชจะหลุดแผนไหมนะครับนะแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับก็ขอเชียร์ไปที่เดโชละกันนะครับนะอ่ะและนี่ก็คือ3ทหารเสือประจำสัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์แห่งการเปิดปีประจำรายการของเรานะครับกับอูเบสฮัตเซนอายัดอันบัตและเดโช ป.บริรักษ์นะครับนะแล้วก็ขออนุญาตนะครับฝาก2สิงไว้หน่อยละกันนะครับคือลีฟดีนกับโลแกนชานะครับนี่ก็เป็นอีก2สิงละกันนะครับที่อยากให้ดูจริงๆเพราะว่าเด็ก2คนนี้ต่อยดีมากๆนะครับนะก็ น่าลุ้นนั่นแหละนะครับคนนึงก็ passion สูงนะครับคนนึงก็โอ้โห อาวุธน่ากลัวนะครับแล้วก็ run ตาม condition จริงๆอย่างโลแกนชานนะครับนะนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของบทวิเคราะห์ประจำสัปดาห์นี้ใน ONE ลุมพินีที่138นะครับนะอ่ะก็อาจจะมีข้อมูลบางอย่างที่ขาดตกบกพร่องไปบ้างมี wording บางอย่างมาประการที่อาจจะตกหล่นผิดพลาดไปบ้างไงซะก็ต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกคู่ทุกคนที่เพื่อนๆพี่ๆเชียร์กันนี้นะครับก็ขอให้สมหวังละกันนะครับถือซะว่าศุกร์นี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีนะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆดูมวยกันอย่างสนุกสุดมันสมการรอคอยหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาละกันนะครับขอให้ดูมวยอย่างมีความสุขแล้วก็อย่าลืมดูให้มันกับธรรมนูญด้วยนะครับพี่ ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า EP หน้าสำหรับวันนี้ปาล์มลาไปก่อน สวัสดีครับ